วิธีการจำแนกตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ 1 การจำแนกตามชนิดของอวัยวะเคลื่อนที่ การแบ่งสิ่งมีชีวิตตามชนิดของอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่เช่นขาสำหรับการเดินของสัตว์ที่มีชนิดขาเป็นวิธีการเคลื่อนที่หลักเหงือกสำหรับการว่ายน้ำของสัตว์ที่มีชนิดเหงือกเป็นวิธีการเคลื่อนที่หลัก
2. การจำแนกตามวิธีการเคลื่อนที่ การแบ่งตามวิธีการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิต เช่น การเดิน การว่ายน้ำ การบิน หรือการคลาน 3. การจำแนกตามลักษณะของเคลื่อนที่ การแบ่งตามลักษณะที่สัตว์เคลื่อนที่ เช่น การเคลื่อนที่เร็ว การเคลื่อนที่ค่าการกระโดด หรือการวิ่ง
4. การจำแนกตามประเภทของพื้นผิว การแบ่งตามประเภทของพื้นผิวที่สิ่งมีชีวิตใช้ในการเคลื่อนที่เช่น การเดินบนพื้นผิวแข็งการว่ายน้ำในน้ำจืด หรือการลอยในอากาศการจำแนกตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงวิธีการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดอย่างละเอียด จึงมีประโยชน์ในการศึกษาและวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเข้าใจพฤติกรรม และการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตต่อสภาพแวดล้อม และเรือนใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน